วันนี้จะกินข้าวต้มค่ะ จะยำไข่เค็ม อันนี้คือหอมใหญ่ที่ซอยแล้ว แล้วก็พริกซอยใช้พริกสด แล้วก็จะทอดกุนเชียงค่ะ กุนเชียงกินกับข้าวต้ม กุนเชียงนี่ทอดไฟแรงไม่ได้ ถ้าไฟแรงนะมันจะไหม้ เพราะว่ากุนเชียงเนี่ยมันไหม้เร็ว ไฟอ่อนๆเนี่ย กระทะอันนี้กับตะหลิวนี่มันโดนกันไม่ได้ โดนนิดเดียวก็เสียงดัง มันไม่เหมือนกระทะเอฟรอน ยำไข่เค็มแต่ว่าต้องใส่น้ำปลานิดหนึ่งค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำปลาเลยแล้วก็ หอมพวกเครื่องมันจะไม่เข้ากันค่ะ ต้องใส่น้ำปลาด้วย ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง น้ำตาลน้ำปลา ใครชอบชูรสก็ใส่ชูรส นี่คือน้ำมะนาว ละลายน้ำตาลนะคะเนี่ย อันนี้คือพริกซอย แค่นี้เลยค่ะ เครื่องปรุง ไข่เค็มมันเค็มอยู่แล้ว เราจะมาใส่เยอะไม่ได้ แล้วก็จะผ่าไข่ค่ะ น้ำปรุงนี่เรา ใส่มะนาว น้ำตาลหน่อย ชูรสนิดนึง แล้วก็น้ำปลาไปนิดหนึ่งค่ะ ยำไข่เค็มสูตรก็มีแค่นั้นแหละค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ เราปรุงน้ำยำเสร็จแล้วเราถึงจะเอาพริกใส่น้ำยำแล้วก็ คนๆให้มันเข้าเนื้อ แล้วก็เอามาคลุกเคล้า กับยำ ยำไข่เค็มกินกับข้าวต้มค่ะ เนี่ยค่ะยำไข่เค็ม นะคะยำไข่เค็มแล้วก็ทอดกุนเชียงค่ะ กินกับข้าวต้มค่ะวันนี้เป็นเมนูข้าวต้ม ปกติก็จะมีผัดผักบุ้งค่ะวันนี้ไม่ผัดเพราะว่าไม่มีคนกินก็เลยไม่ผัด ยำไข่เค็มกับทอดกุนเชียงค่ะ จะมีผัดผักกาดขาวหน่อยสำหรับคนที่จะกินผักค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะไปละค่ะใครอยากกินก็ไปทำกินค่ะยำไข่เค็ม ยำง่ายๆค่ะสูตรง่ายๆวันนี้ทำไม่ใส่น้ำเยอะปกติจะใส่น้ำขลุกขลิก วันนี้ยำแห้งๆค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ